สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เรายังอยู่ในบทที่ 10 การวัดน้ำหนักอยู่ครับ นักเรียนสังเกตบนโต๊ะครูครับ คุณครูมีอะไรไหมนักเรียนดูเต็มไปหมดเลยนะครับ มีอะไรบ้างครับนักเรียน นี่ครับ ฟักทองนักเรียนรู้จักใช่ไหมครับ ฟักทองลูกใหญ่เลยครับนักเรียน และมีอะไรอีกครับนักเรียน มีเครื่องชั่งสปริงครับ เครื่องชั่งสปริงขนาดเล็กเห็นไหมครับ เครื่องชั่งสปริงนี้มีพิกัดนะครับ1กิโลกรัมนักเรียนเห็น1กิโลกรัมตรงขีดที่อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ เครื่องชั่งขนาดเล็กอันนี้นะครับ มีพิกัด1กิโลกรัมนั่นเอง หมายความว่ายังไงครับนักเรียนพิกัด1กิโลกรัมหมายความว่าเครื่องชั่งนี้มีความสามารถในการรับน้ำหนักได้1กิโลกรัมครับ คุณครูมีอะไรอีกครับนักเรียน คุณครูมีเครื่องชั่งขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกครับนี่ครับเป็นเครื่องชั่งสปริง คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงเห็น อยู่ทั่วไปนะครับ ถ้านักเรียนได้ไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนก็จะเห็นเครื่องชั่งสปริงแบบนี้ที่แม่ค้าเขานิยมใช้กันใช่ไหมครับ มีจานและก็จานวางอยู่บนเครื่องชั่ง นักเรียนสังเกตครับ นะครับ ก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักก็จะตรงกับตัวเลข0ถูกไหมครับ แล้วเครื่องชั่งนี้มีพิกัดกี่กิโลกรัมครับนักเรียน สังเกตตัวเลข15ครับ เห็นไหมครับ ตัวเลข15 15 แล้วก็มีคำว่า kg แล้วก็มีกกไก่กกจุดนะครับ ตามหลังตัวเลข15 นั่นหมายความว่าเครื่องชั่งนี้มีความสามารถในการชั่งได้15กิโลกรัมนั่นเองครับนักเรียนนะครับ หรือเราเรียกว่าเครื่องชั่งนี้มีพิกัด15กิโลกรัมนะครับ และมีขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกครับนักเรียนนะครับ ขนาดใหญ่จัมโบ้ใหญ่ที่สุดนะตอนที่คุณครูกำลังโชว์นี้นะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับ นักเรียนเห็นตัวเลข60ไหมครับ และมีคำว่ากกจุดอยู่นะครับ ก็แสดงว่าเครื่องชั่งขนาดใหญ่นี้มีความสามารถในการ ชั่งน้ำหนักนะครับของสิ่งต่างๆ ได้มากถึง60กิโลกรัมเลยทีเดียว หรือเราเรียกสั้นๆว่าเครื่องชั่งนี้มีพิกัด60กิโลกรัมครับนักเรียน ใช่แล้วครับนักเรียน วันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัมครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ เป็นกิโลกรัมและขีด กิโลกรัมและกรัมได้ ก่อนที่เราจะไปชั่งสิ่งของนะครับ นอกเหนือจากฟักทองลูกใหญ่นี้แล้วนะครับ คุณครูยังมีสิ่งของอย่างอื่น ที่จะมาให้นักเรียนเนี่ยอ่านน้ำหนักกันด้วยนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันครับ ก่อนที่เราจะไปชั่งสิ่งของต่างๆครับนักเรียน เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตทบทวน ความรู้ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักก่อนนะครับ นักเรียนมีอะไรบ้างเอ่ยไปดูครับ นักเรียนตอบคุณครูได้ไหมครับ1ขีดเท่ากับกี่กรัม นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะครับ1ขีดเท่ากับ100กรัมเก่งมากครับนักเรียน นะครับ แล้ว1กิโลกรัมล่ะครับเท่ากับกี่ขีดครับนักเรียน ตอบคุณครูได้ไหมครับ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง1กิโลกรัมเท่ากับ10ขีดนั่นเอง นะครับเก่งมากครับนักเรียนทุกคนคุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามครับ1กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย ให้เวลานึกคิดแป๊บหนึ่งครับ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนั่นเองเก่งมากครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะครับเราจะนำมาใช้ในการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆเวลานำสิ่งต่างๆนั้นไปชั่งนะครับเราเอาไปใช้ได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน อย่างแรกเลยครูจะชั่งอะไรก่อนดี ฟักทองลูกนี้เลยครับนักเรียนโอ้หนักมากเลยครับ ถ้าคุณครูจะเอาไปชั่งบนเครื่องชั่งขนาดเล็กที่มีความสามารถในการชั่ง1กิโลกรัมนักเรียนคิดว่า ทำได้ไหม ไม่ได้แน่ๆนะคุณนักเรียนดูครับฟักทองลูกใหญ่นะครับต้องมีน้ำหนักมากกว่า1กิโลกรัมแน่ๆเลยถ้าเอาไปวางบนเครื่องชั่งขนาดเล็กนี้เป็นยังไงครับเครื่องชั่งพังแน่ๆเลยครับนักเรียนไม่ควรกระทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเครื่องชั่งขนาดเล็กไม่สามารถชั่งได้เกินความสามารถของเขาเราก็ไปเครื่องชั่งขนาดถัดไปเลยครับคุณครูคิดว่าเครื่องชั่งขนาด15กิโลกรัมที่มีพิกัด15กิโลกรัมเนี่ยก็สามารถอ่าน นะครับน้ำหนักของฟักทองลูกนี้ได้นะครับคุณครูจะลองชั่งดูนะครับนักเรียนดูนะครับว่าฟักทองลูกนี้หนักกี่กิโลกรัมเป็นไงครับนักเรียนลองดูที่เข็มชี้น้ำหนักครับเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข5ไปกี่ขีดครับนักเรียน เลยตัวเลข5ไป9ขีด หมายความว่ายังไงครับนักเรียนฟักทองนี้หนักเท่าไหร่ครับนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับฟักทองนี้หนัก5กิโลกรัม9ขีดนั่นเองเก่งมากครับนักเรียน แล้วถ้าครูถามว่าฟักทองนี้หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมนักเรียนบอกได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้น9ขีดก็900กรัมดังนั้นเราสามารถบอกน้ำหนักของฟักทองลูกนี้ได้ว่าฟักทองลูกนี้หนัก5กิโลกรัม900กรัมนั่นเอง เครื่องชั่งที่มีพิกัด15กิโลกรัม ก็น่าจะพอได้นะครับนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามะละกอถุงนี้นะครับซึ่งมีมะละกออยู่หลายลูกเนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับนักเรียนช่วยบอกน้ำหนักคุณครูด้วยนะครับเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข9ไปกี่ขีดครับ เลยตัวเลข9ไป9ขีดอีกแล้วนะครับ แสดงว่ามะละกอถุงนี้หนัก กี่กิโลกรัมกี่ขีดครับนักเรียน แน่นอนครับเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข9ไป9ขีดก็แสดงว่ามะละกอถุงนี้หนัก9กิโลกรัม9ขีดนั่นเอง แต่ถ้าคุณครูถามว่ามะละกอถุงนี้หนัก กี่กิโลกรัม กี่กรัม นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับ เก่งมากครับ เนื่องจากว่า 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม 9 ขีดก็ 900 กรัม ดังนั้นเราสามารถบอกน้ำหนักของมะละกอถุงนี้เป็นกิโลกรัมและกรัมได้ว่า 9 กิโลกรัม 900 กรัมนั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน หมูทอด เนื้อทอด เวลาเราไปซื้อแม่ค้าส่วนใหญ่ก็จะเอาชั่งบนเครื่องชั่งนะครับ ขายหมูทอดเนื้อทอดเป็น กิโลกรัมหรือเป็นกรัมนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับ ถ้าคุณครูไปชั่งบนเครื่องชั่งขนาดใหญ่นะครับถุงนี้นักเรียนว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ครูไปวางแล้วนะครับ นักเรียนสังเกตที่ เข็มชี้น้ำหนักนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับนักเรียน เข็มแทบจะไม่ขยับเลยเนาะอย่างนี้เราบอกน้ำหนักได้ไหมครับ บอกไม่ได้เห็นไหมครับนักเรียนเราจะใช้เครื่องชั่งขนาดใหญ่ชั่งสิ่งของที่มีขนาดเล็กหรือว่าน้ำหนักเบาเนี่ย เราก็ไม่สามารถอ่านน้ำหนักได้และถ้าขยับไปที่เครื่องชั่งที่มีพิกัด15 กิโลกรัมแล้วครับเกิดอะไรขึ้นครูจะวางนะครับสังเกตนะครับเข็มชี้น้ำหนัก ก็มีการ ขยับนะครับหรือว่าเคลื่อนจากตัวเลข0มา กี่ขีดครับ1ขีดนั่นเองแสดงว่าเนื้อทอดถุงนี้ หนักเท่าไหร่ครับนักเรียน หนัก1ขีดหรือหนักกี่กรัมครับนักเรียน หนัก100กรัมนั่นเองเก่งมากครับถ้าไปเครื่องชั่งขนาดเล็กนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าแม่ค้าที่ขายเนื้อทอดหมูทอดก็จะใช้เครื่องชั่งขนาดเล็กนะครับแล้วมาดูครับว่าถ้าครูใช้เครื่องชั่งขนาดเล็กจะมีน้ำหนัก100กรัมหรือ1ขีดเท่ากับเครื่องชั่งขนาด15กิโลกรัมหรือเปล่าครูวางแล้วนะครับเข็มชี้ตรงกับตัวเลข100เลย เห็นไหมครับถ้าเราใช้เครื่องชั่งขนาดเล็กเข็มก็จะเคลื่อนจากตัวเลข0มา ให้เราสามารถอ่านน้ำหนักได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ เนื้อทอดนี้ก็หนัก100กรัมนั่นเองเพราะตัวเลขที่นักเรียนเห็นนะครับมีหน่วยน้ำหนักเป็นกรัมนะครับนักเรียนสังเกตนะครับ10อันนี้50กรัมและก็100กรัมตัวเลขที่เขียนบนหน้าปัดเครื่องชั่งน้ำหนักขนาดเล็กนี้มีหน่วยเป็นกรัมนะครับเวลาเราจะชั่งสิ่งของนะครับนักเรียนก็พิจารณา ความสามารถในการชั่งน้ำหนักของเครื่องชั่งแต่ละเครื่องด้วยนะครับว่าเขาสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดเท่าไหร่หรือเราดูที่พิกัดของเครื่องชั่งน้ำหนักแต่ละชนิดนั่นเองเครื่องชั่งนี้มีพิกัด1กิโลกรัมนะครับเครื่องชั่งที่คุณครูกำลังชี้นี้นะครับ1กิโลกรัมนะครับก็สามารถชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเบาได้เป็นอย่างดีเลยเครื่องชั่งขนาด15กิโลกรัมหรือเครื่องชั่งที่มีพิกัด15กิโลกรัมที่คุณครูชี้ให้ดูนี้นะครับก็สามารถชั่งสิ่งของทั่วไปนะครับที่แม่ค้าพ่อค้าที่อยู่ในตลาดสดเขาก็จะใช้เครื่องชั่งพิกัดประมาณนี้ครับนอกจาก15กิโลกรัมแล้วยังมี7กิโลกรัมด้วยนะครับนักเรียนมี3กิโลกรัมด้วยก็แล้วแต่ว่า แม่ค้าที่เขาใช้ชั่งสิ่งของสินค้าที่เขาขายนั้นจะมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหนนะครับเขาก็จะพิจารณาจากเลือกใช้เครื่องชั่งนะครับให้เหมาะสมกับสิ่งของที่เขาขายนั่นเองนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ60กิโลกรัมเหมาะสำหรับการชั่งน้ำหนัก ที่ เป็นสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ แล้วถ้าคุณครูจะลองชั่งโดยใช้เครื่องชั่งขนาดใหญ่บ้างนะครับนักเรียนชั่งรวมกันเลยทีเดียวครับนักเรียนนักเรียนคิดว่าสิ่งของที่ครูชั่งเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับสิ่งของที่อยู่ในกล่อง น้ำหนักจะรวมกล่องด้วยนะครับนอกจากฟักทองแตงโมข้าวสารแล้วก็รวมกับกล่องแสดงว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องเนี่ยทั้งหมด หนักเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนไปดูที่เข็มชี้น้ำหนักครับเข็มชี้ที่ตัวเลขอะไรครับนักเรียน เข็มชี้ที่ตัวเลข15พอดีเลยครับนักเรียนเห็นไหมครับ แสดงว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องรวมน้ำหนักกล่องด้วยหนักเท่ากับ15กิโลกรัมนั่นเองเก่งมากเลยครับนักเรียนเห็นไหมครับสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆหรือสิ่งของที่จำนวนเยอะๆนะครับเราก็เลือกชั่งกับเครื่องชั่งที่มีพิกัดสูงๆหรือพิกัดที่สามารถรองรับน้ำหนักนั้นได้นะครับนักเรียนครูก็เลือกชั่งที่เครื่องชั่งพิกัด60กิโลกรัมนั่นเองนะครับวางไว้บนเครื่องชั่งนานๆไม่ดีนะครับนักเรียนชั่งเสร็จแล้วเราก็ต้องยกสิ่งของออกจากเครื่องชั่งนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปฝึกทบทวนนะครับเพิ่มเติมนะครับอีกนะครับนักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดและกิโลกรัมและกรัมได้อย่างแคล่วคล่องนะครับมากยิ่งขึ้นเครื่องชั่งนี้มีพิกัด5กิโลกรัมนั่นเองสังเกตนะครับมีตัวเลข5นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดและก็มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนั่นเองปลาที่อยู่บนเครื่องชั่งนี้หนักเท่าไหร่ครับนักเรียนจะสังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข2ไปกี่ขีดครับนักเรียนเลยตัวเลข2ไป6ขีดนั่นเอง1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับเลยตัวเลข2มา6ขีดอย่างนี้ก็แสดงว่า ปลาหนัก2กิโลกรัม6ขีดนั่นเองและถ้าคุณครูถามว่าปลาหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ1ขีดเท่ากับ100กรัมเพราะฉะนั้นปลาหนัก2กิโลกรัม600กรัมนั่นเองครับนักเรียนมีเงาะเยอะขนาดนี้คุณครูก็ใช้เครื่องชั่งที่มีพิกัดที่สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะๆใช่ไหมครับเครื่องชั่งนี้มีพิกัดเท่าไหร่ครับนักเรียน60กิโลกรัมนะครับแล้วเงาะนี้ล่ะครับนักเรียน รวม กระบะหรือตะกร้านี้เข้าไปด้วย หนักเท่ากับกี่กิโลกรัมกี่ขีดครับนักเรียน สังเกตที่เข็มชี้น้ำหนักครับ จะเห็นว่าเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข50ไปกี่ขีดครับนักเรียนสังเกตดีๆนะครับเลยตัวเลข50ไป7ขีดนั่นเองนะครับก็แสดงว่า เงาะเข่งนี้นะครับหนักเท่าไหร่ครับนักเรียนเงาะเข่งนี้หนัก50กิโลกรัม7ขีดนะครับเพราะเลยตัวเลข50ไป7ขีดนะครับ เงาะเข่งนี้รวมน้ำหนักเข่งด้วยใช่ไหมครับหนัก50กิโลกรัม7ขีดแล้วถามว่าหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับ ใช่แล้วครับ เงาะเข่งนี้หนัก50กิโลกรัม700กรัมนั่นเอง ต่อไปนะครับนักเรียน ครูมีปีกไก่ถุงใหญ่เลยครับนักเรียน ชั่งบนเครื่องชั่งน้ำหนักพิกัด 60 กิโลกรัมครูเลือกใช้เครื่องชั่งขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าปีกไก่ถุงใหญ่มากๆนะครับ นักเรียนดูครับเข็มชี้ที่ ตัวเลขอะไรครับนักเรียน เข็มชี้ที่ ตัวเลข 35 ตรงนี้ 34 นะครับ 33 34 เพราะฉะนั้นขีดยาวๆตรงนี้ก็เป็น 35 แล้วก็เลย 35 ไป 5 ขีดนั่นเอง ดังนั้น ปีกไก่ถุงนี้หนัก 35 กิโลกรัม 5 ขีดครับนักเรียน แล้วปีกไก่นี้หนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับ เก่งมากครับปีกไก่หนัก 35 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเองเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักตัวบนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวกันบ้างครับนักเรียนตรงหน้าครูก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนั่นเอง เอาละเราจะชั่งแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนักเรียน อย่าลืมนะครับก่อนขึ้น อยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวครูก็จะถอดรองเท้าก่อนครับนักเรียน นะครับเพราะว่าน้ำหนักของรองเท้าก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราก็ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยนะครับและก็อย่าลืมนะครับนักเรียนสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋านะครับถ้าเอาออกได้ก็เอาออกเลยนะครับคุณครูก็จะเอาออกครับมือถือนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวของเรามีอะไรอีกครับ กระเป๋าสตางค์นะครับคุณครูก็เอาออกนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำหนักตัวของคุณครู มีอีกครับคุณครูมีอะไรเยอะแยะเลย กุญแจนะครับครูก็จะเอาออกเอาละตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับนักเรียนคุณครูก็พร้อมที่จะยืนอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแล้วครับไปดูพร้อมกันเลยครับนักเรียน นักเรียนเห็นไหมครับ ตัวเลขหน้าจุดเป็นอะไรครับตัวเลขหน้าจุดเป็น67ตัวเลขหลังจุดล่ะครับเป็นตัวเลข2นะครับอ่านว่า 67.2 กิโลกรัมนั่นเองนะครับนักเรียน 67.2 กิโลกรัมเท่ากับ 67 กิโลกรัม2ขีดครับนักเรียนหรือ 67 กิโลกรัม200 กรัมนั่นเอง นักเรียนคนนี้ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบ มีตัวเลขใช่ไหมครับ ของคุณครูก็เช่นเดียวกันคุณครูใช้เครื่องชั่ง ที่เป็นเครื่องชั่ง ดิจิตอลนะครับหรือว่าเป็นเครื่องชั่งแบบใช้ตัวเลขนะครับอ่านน้ำหนัก ของนักเรียนคนนี้นะครับยืนบนเครื่องชั่งแล้วตัวเลขหน้าจุดเป็น 50 ตัวเลขหลังจุดเป็น 7 นะครับ เราอ่านว่า 50.7 กิโลกรัมนั่นเองครับนักเรียนก็คือ 50 กิโลกรัม 7 ขีดครับนักเรียน หรือถ้าบอกเป็นกิโลกรัมและกรัมก็จะบอกได้ว่า 50 กิโลกรัม 700 กรัมนั่นเองครับ นี่ครับขุนยืนอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบใช้เข็มใช่ไหมครับเข็มที่บอกน้ำหนัก เลยตัวเลข 30 นะครับแต่ไม่ถึงตัวเลข 31 แสดงว่าขุนมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 30 กิโลกรัม กับ 31 กิโลกรัมเอ๊ะแล้วเข็มชี้น้ำหนักเลยตัวเลข 30 ไปเท่าไหร่ครับนักเรียน 4 ขีด แสดงว่า ขุนหนัก 30 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเองครับขุนหนัก 30 กิโลกรัม 400 กรัมนั่นเองไปดูเครื่องชั่ง น้ำหนักตัวนะครับอีกแบบหนึ่งครับนักเรียน นี่เป็นเด็กอ่อนนะเด็กเล็กเกิดนะครับนักเรียนเป็นเด็กตัวเล็กๆยังเดินไม่ได้ยังยืนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเครื่องชั่งในลักษณะที่วาง นะฮะเด็กให้นอนไปกับ ฐานรอง ตัวนักเรียนหรือตัวเด็กนะครับนักเรียนนะครับก็วางนอนอย่างนี้เลยนักเรียนสังเกตนะครับนี่เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัวของเด็กอ่อนครับ นักเรียนเห็นตัวเลขไหมครับตัวเลขหน้าจุดเป็น 9 ตัวเลขหลังจุดเป็น 475 นะครับ ตัวเลขหลังจุดเป็น จำนวน 3 หลักเลยครับนักเรียนเราสามารถบอกน้ำหนักได้อย่างไรครับ 9 อยู่หน้าจุดแล้วก็ 475 อยู่หลังจุดเราอ่านว่า 9.475 กิโลกรัมไม่ได้อ่าน 9.475 กิโลกรัมนะครับนักเรียนตัวเลขหลังจุดให้อ่านแบบเรียงตัวนะครับนักเรียน 9.475 กิโลกรัมนะครับ ก็คือน้ำหนัก 9 กิโลกรัม 475 กรัมนั่นเองนะครับเก่งมากครับนักเรียนตัวเลขหน้าจุดบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมตัวเลขหลังจุดนะครับซึ่งมีตัวเลขถึง3ตัวบอกน้ำหนักเป็นกรัมครับนักเรียนเอาละต่อไป เราไปดูการชั่งสิ่งต่างๆที่มีน้ำหนักมากๆกันบ้างนะครับนักเรียนเมื่อกี้ที่คุณครูสาธิตการชั่งให้นักเรียนดูคุณครูสามารถยกขึ้นมาแล้วก็วางบนเครื่องชั่งได้ใช่ไหมครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับสิ่งของบางอย่างครูไม่สามารถยกขึ้นมาได้ก็จะมี อุปกรณ์หรือตัวช่วยในการชั่งน้ำหนักได้ไปดูครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับนักเรียน ครูไม่สามารถยกรถบรรทุกทั้งคันนะครับวางบนเครื่องชั่งได้นะครับแล้วก็ต้องมีเครื่องชั่งเฉพาะนะครับสำหรับชั่ง รถยนต์หรือรถบรรทุกขึ้นมานะครับนักเรียนเคยเห็นไหมครับนักเรียนแบบนี้ครับนี่คือเครื่องชั่งน้ำหนักรถนะครับสังเกตนะครับนักเรียนรถบรรทุกก็จะวิ่งขึ้นไปบนฐานรอง รถบรรทุกนะครับแล้วสังเกตที่ล้อรถบรรทุกครับนักเรียนล้อรถบรรทุกเนี่ยจะวางอยู่ตำแหน่งที่มีเครื่องชั่งน้ำหนักรถอยู่นะครับ ถ้าเอารถวิ่งขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่คอยชั่งน้ำหนักก็จะให้ คนขับเนี่ยเอา ล้อเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่มีเครื่องชั่งอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่บนล้อนะครับของรถบรรทุกเพื่อที่จะชั่งน้ำหนักของรถบรรทุกทั้งคันนะครับนักเรียนสังเกตตัวเลขนะครับพอรถบรรทุกวิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเลขแสดงน้ำหนักของรถบรรทุกขึ้นมาครับ จะเห็นไหมครับนักเรียนเห็นตัวเลขเป็นอะไรครับ 23,680 กิโลกรัมทำไมครูรู้ว่าเป็นกิโลกรัมครับนักเรียนสังเกตครับก็จะมีหน่วยกำกับไว้กกจุดหรือ kg ซึ่งแสดงหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนั่นเองเพราะฉะนั้นรถบรรทุกคันนี้หนักเท่าไหร่ครับนักเรียน รถบรรทุกนี้ก็จะหนัก 23,680 กิโลกรัมทีเดียวนะครับ นี่คือเครื่องชั่ง น้ำหนักรถนะครับที่ทำขึ้นมาเฉพาะนะครับเอาละไปดูต่อครับนักเรียน อันนี้ก็เป็น เครื่องชั่งน้ำหนักสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆเหมือนกันนะครับนักเรียนสังเกตครับเครื่องชั่งแบบแขวนนะครับสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตที่ปลายหัวลูกศรของคุณครูนะครับนี่คือเครื่องชั่งแบบแขวนครับนักเรียน ก็จะเอาเนี่ยเครื่องชั่งแล้วก็จะมีที่ยึดนะครับไว้บนคานนะครับยึดให้เครื่องชั่งแบบแขวนเนี่ยอยู่นะครับลอยอยู่ บนอากาศนะครับแล้วก็นำสิ่งของที่จะชั่งมัดรวมกันแล้วก็ไปห้อยบนเครื่องชั่งแบบแขวนเห็นไหมครับนักเรียนนะครับอันนี้คือท่อนเหล็กนะครับซึ่งมีหลายท่อนด้วยกันนะครับเห็นไหมครับมีท่อนเหล็กอยู่ตั้งหลายท่อนมัดรวมกันครับนักเรียนแล้วก็ใช้เชือกนะไปห้อยอยู่บนปลายของเครื่องชั่งแบบแขวนอีกด้านหนึ่งของเครื่องชั่งแบบแขวนก็จะไปยึดอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้มั่นคงแข็งแรงแล้วพอชั่งขึ้นมาก็จะมีตัวเลขปรากฏเห็นไหมครับนักเรียนแล้วก็มีหน่วยกำกับไว้ มีหน่วยเป็น kg ก็คือหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนั่นเองมีตัวเลขให้เห็นเห็นไหมครับนักเรียน 4,880 กิโลกรัมแสดงว่า ท่อนเหล็กมัดนี้หนัก 4,880 กิโลกรัมทีเดียวหนักมากๆเลยครับนักเรียนจะเห็นว่าเครื่องชั่งแบบแขวนนะครับที่มีพิกัดเยอะๆขนาดนี้ครับนักเรียนที่สามารถชั่งน้ำหนักสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆแสดงว่าความสามารถในการรับน้ำหนักของเครื่องชั่งแบบแขวนเครื่องนี้ ต้องมีค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับอย่างน้อยก็ต้องมากกว่า 4,880 กิโลกรัมคือมีความสามารถในการรับน้ำหนักได้นะครับก็ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับหรือว่าในโรงงานที่เขาขายท่อนเหล็กพวกนี้ครับเขาก็จะชั่งบนเครื่องชั่งแบบแขวนแบบนี้นะครับก็จะสามารถอ่านน้ำหนักได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับนักเรียนก็จะเป็นเครื่องชั่งเฉพาะขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับ เอาละครับนักเรียนสุดท้ายนี้นะครับก่อนจบคลิปนี้เรามา ทบทวนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเรามาฝึกอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดหรือกิโลกรัมและกรัมกันครับ นักเรียนเห็นทุเรียนที่อยู่บนเครื่องชั่งนี้ไหมครับทุเรียนเข่งนี้หนักเท่าไหร่ครับนักเรียนครูใช้เครื่องชั่งขนาดใหญ่เห็นไหมครับที่มีพิกัดถึง60กิโลกรัมแล้วทุเรียนเข่งนี้หนักเท่าไหร่ครับนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับนักเรียนสังเกตที่ปลายหัวลูกศรของคุณครูนะครับ52ต่อไปก็ต้องเป็น53และต่อไป54เข็มชี้น้ำหนักยังไม่ถึงตัวเลข54นะครับแต่เลยตัวเลข53ไป2ขีดแสดงว่าทุเรียนเข่งนี้หนัก53กิโลกรัม2ขีดนั่นเอง แล้วบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมได้ไหมครับเก่งมากครับทุเรียนเข่งนี้หนัก53กิโลกรัม200กรัมนั่นเองแม่ของขุนนั่นเองนะครับยืนอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวครับนักเรียน บอกคุณครูได้ไหมครับว่าแม่ของขุนหนักเท่าไหร่เก่งมากครับนักเรียน แม่ของขุนหนักเท่าไหร่ครับ52กิโลกรัม9ขีดนั่นเองนะครับ52กิโลกรัม900กรัม ตัวเลขนะครับที่แสดงบนหน้าปัดของเครื่องชั่งน้ำหนักตัวอ่านว่าอะไรครับนักเรียน 52.9 กิโลกรัม แมวครับอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะครับ นักเรียนเห็นตัวเลขที่อยู่บนเครื่องชั่งไหมครับ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมครับว่าแมวตัวนี้หนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด หรือหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัม เก่งมากครับนักเรียน แมวตัวนี้หนัก 6 กิโลกรัม 103 กรัมนั่นเอง ตัวเลขที่อยู่บนเครื่องชั่งอ่านยังไงครับนักเรียน อ่านว่า 6.103 กิโลกรัมนั่นเอง หรือว่าบอกน้ำหนักของแมวตัวนี้ได้ว่า 6 กิโลกรัม 103 กรัมนั่นเอง อ่านน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับ กล่องเหล็กนี้หนัก 4,798 กิโลกรัม กล่องเหล็กนี้หนักมากๆเลยนะครับนักเรียน แล้วใช้เครื่องชั่งแบบไหนครับ เป็นเครื่องชั่งแบบแขวนนั่นเอง เห็นไหมครับ เอาละ เรามาถึงตอนท้ายของคลิปนี้แล้วครับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้างครับ เก่งมากครับ ใช่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าเราสามารถใช้เครื่องชั่งแบบต่างๆ ในการชั่งและบอกน้ำหนัก แล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อ่านบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีด หรือบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมนั่นเอง อย่างตัวอย่างนี้เห็นไหมครับนักเรียน เราสามารถบอกน้ำหนักได้เป็น 35 กิโลกรัม 5 ขีด หรือบอกน้ำหนักได้เป็น 35 กิโลกรัม 500 กรัมนะครับ อย่าลืมนะครับนักเรียน จบคลิปนี้แล้วทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับ จะได้เก่งๆกันทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ